<laughs> แล้วก็หลังจากคลำเต้านมเราเสร็จบีบดูเสร็จแล้วเอามือข้างนู้นมาคลำที่รักแร้เจ้าของดูทำไมต้องคลำคลำไล่ขึ้นไปเลยจนถึงนี่นะคะทำไมต้องคลำรักแร้ นะคะเพราะว่าถ้าสมมุติเป็นมะเร็งเต้านมนะคะมันจะมีต่อมน้ำเหลืองบริเวณรักแร้มันโตด้วยนะคะเพราะงั้นเวลาที่เขาผ่าตัดนะเขาต้องตัดเต้านมแล้วก็ตัดรักแร้ทิ้งไปด้วยนะคะตัดตรงรักแร้นะตรงต่อมน้ำเหลืองนะเพราะต่อมน้ำเหลืองมันคือตัวกระจายอย่างดีเลยถ้ามันกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองแล้วก็คือมะเร็งกระจายทั่วร่างกายนะคะอันนั้นคือระยะสุดท้ายนะคะแล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่าเจอมะเร็งเต้านมน่ะมันเป็นแบบไหนนะคะลองกำกำปั้นเจ้าของทุกคนค่ะกำกำปั้นเจ้าของอ่าแล้วเอามือลูบดูทีนี้ลูบตรงนี้ ลูบตรงนี้ ค่ะมันจะแข็งๆแบบนี้เลยนะมันจะเป็นก้อนมันจะฟิกอยู่กับที่นะคะบางคนคลำพบก้อนจริงแต่มันเป็นแป้งนมเนาะมันเป็นแป้งนมเราที่มันไม่แตกตอนที่เราให้นมลูกนะคะโอเคเนาะคลำไปแล้วมันจะเจอแบบนี้เลยนะคะเอาลองถอดออกเลยให้ใครให้อัน